มาลูกมา มา มา มาแล้ว ไป ไป ไปหาคุณครูไปลูกไป ไปเร็ว มา มาเร็ว นู่นเพื่อน เพื่อนน้องทามมาแล้วน่ะ ไปเร็ว เดินไปเร็วๆ เดินถอยหน้าถอยหลัง <laughs> สวัสดีครับคุณครูก่อน ไป เดินตามคุณครูไป ไปลูกไป จ้า ไปคนเดียวเลยลูก